เรากำจัด sniper ไปได้แล้วทุกคนแป้งเชื่อมั่นจริงๆว่าพี่โมเป็นแน่ อ้าว role ซามูไรสร้างเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้ใครโดนฆ่าและยังมี role อื่นๆอีกเพียบไม่ว่าจะเป็น role sniper ฆาตกรที่ใช้ปืน sniper ยิงลูกเรือจากระยะไกลได้ role นักต้มตุ๋นฆาตกรตัวแสบที่หลอกให้คนอื่นรายงานศพแทนตัวเอง role จอมตะกะ role ตัวกลางสุดป่วนมันสามารถจับเพื่อนแล้วอมเข้าไปในท้อง role วิศวกรช่างมุดท่อซ่อมยานจากทางไกลได้ถึงสองครั้ง และคนที่เป็นฆาตกรคนต่อไป จะเป็นใครฉันจะจับมันให้ได้ ขอให้เป็น ซามูไร ฉันจะปกป้องทุกคนเอง มาฮะ การที่เราได้เป็นซามูไรแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราต้องเกาะกลุ่มรวมกับเพื่อนๆและถ้าเกิดว่ามีเป้าอะไรสักอย่างหนึ่งฉันนี่แหละจะเป็นคนปกป้องพวกเขาเองเฮ้ยเฮ้ยไม่ทำดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยทำ ไปฮะจังหวะนี้รีบไปที่ซ่อมก่อนนะคะเฮ้ยมีคนซ่อมแบบเร็วมากอะ โอ้ engineer engineer ได้ทำการซ่อมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไปฮะในนี้มีคนหรือเปล่าเฮ้ยพี่โซยังอยู่ในนี้อ่ะอย่านะ อย่านะกลัวนะ กันไว้ก่อนเลยกันไว้ก่อนเลย โอ้โหตามรัวๆเลยเฮ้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 ย นี่มันไม่ปลอดภัยแล้วการตามแบบนี้การตามแบบนี้เหมือนเป็นการอยากจะมวบ เอาละฮะทุกคนทุกคนอย่า ไม่ โอ้ยดูโดนกิน
รีบ report จังเลย
ทำไมไม่ดู sniper เลย
โอ้โหจะถึงอยู่แล้ว
หนูน่ากลัวมากเลยอ่ะหนูหนีอยู่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มาทางซ้ายล่างใช่ไหม
พี่โซ
ซ้าย
ก็นั่นแหละแป้งโดนยิงต่อหน้าต่อตาพี่เลยอ่ะ
ทำไมพี่โซรีบรีบโหวตจัง
เอาถ้าไม่รู้สิมันติดไงพอตายปุ๊บก็เลยโหวตปั๊บเลยอ่ะ
ใจเหรอใจเหรอ
เออ
ร้อนตัวนี่หว่าพี่โซร้อนตัว
ต้องบอก
ไม่ไม่คือคือพี่พูดตรงนี้เลยว่าพี่เป็นคนดี
เสียดายอุตส่าห์ได้เป็นวิศวกร
แล้วก็คือทัชชี่หรือเปล่า
เฮ้ยแต่คนดีเขาไม่พูดว่าตัวเองเป็นคนดีกันนะพี่
ไม่ไม่พี่เป็นคนดีที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วพี่ก็โสดเด้อ
อ๋ออ๋อโอเค
ก่อน
คุณฆ่า
ว่ามันผม
แต่แจงว่าพี่โซรีบโหวต
พวกคุณฆ่าไอ้สองคู่ไอ้คู่นี้ไปหมดเลยนะ ไปทั้งครอบครัวขาดเรือเรือปังนะปัง
จ้าหนูหนีอยู่
คนต่อไปเป็นปรางแน่เลยผมสังเกตรูปแบบของฆาตกรเนี่ย เขาจัดการคนที่อยู่ครอบครัวเดียวกัน
แต่แจงแจงสงสัย
จะปล่อยฆาตกรทำงานไปก่อนดีกว่าถ้าอย่างนี้
เอายังไงครับเอายังไงครับ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ข้ามก่อน
กดข้ามไปก่อน
ใจร้ายมาก
ข้ามอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่โหวตทัชชี่ก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
มาฮะตอนนี้ไม่มีใครโหวตออกนะคะทุกคนยังอยู่นะ ทุกคนยังอยู่โอเค ไป โถ่เอ้ยการเป็นซามูไรของฉันมันไม่ได้เรื่องเลยยังไม่ได้กดเป็นการแบบป้องกันใครเลยพระเจ้า แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ชีวิตพวกเรายังคงเดินต่อไปแป้งยังสงสัยทัชชี่นะว่าเขาทำ quest จริงหรือเปล่าได้ติดตามดูเขาอยู่นะเฮ้ยแต่เขาเดินมาที่แบบจุดพิกัด quest เลยแสดงว่าเขาอาจจะทำ quest จริงๆก็ได้ มีคนเปิดอุปกรณ์ป้องกันทางภูมิศาสตร์นะคะอยู่แถวๆนี้เป็นการประทับรอยนิ้วมือนะพี่กิตเดินมาแล้วก็เจอพี่ไม้พอดีแต่ยังดีที่พี่ไม้ไม่ ไอ้ไอ้ปางเห็นไอ้ปางเห็นแน่นอนไอ้ปางเดินไปแล้วครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะทุกคนถ้าเห็นนี่คือปางต้องวิ่งหนีก่อนนะคะปางพยายามวิ่งลงไปด้านล่างนะคะลงไปด้านล่างแล้วก็เข้าไปในห้องในระหว่างที่เข้าไปในห้องนั้นมีใครอยู่ในห้องไหมไม่มีปางต้องรีบกดปางต้องรีบกด ปางต้องรีบกดปาง
อ้าว
ยังไง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ปางหนีตายมา
หนีจากอะไรครับ
พี่รู้เลยว่าหนีใครหนีพี่ไม้แน่ๆเลย
เอาพี่ไม้ออกไปพี่ไม้มันกินพี่กินต่อหน้าหนู มันกินเลยหนูหนีตาย
พี่เห็นอยู่
อะไร
ปางวิ่งอยู่
อุทธรณ์ไหมครับพี่ไม้
เสียงหอบหนู
ตลก
อุทธรณ์ก่อนไหมครับ
ไม่อะพี่เห็น
ขอใช้ทนาย
พี่เห็น
ใช้ทนายนะครับผมพี่ไม้
โบยแล้ว
ฮะ
หนูไม่ได้โบย
ไม่ได้โบย
พี่ไม้ครับ
พี่ไม้แน่นอน
ขอสั่งว่าเป็นพี่ไม้ครับเคาะ
เคาะเลย
ไม่ใช่
พี่ไม้กิน
ผมว่าผมว่าสมนี
ไม่พี่ไม้กินดูนะต่อไปจะไม่มีใครตายเพราะก็โดนกินอีกจะโดนฆ่าอย่างเดียวเชื่อพี่ไม้กิน
ปางเป็นคนฆ่า
กิจยังไม่ได้กินติดรูตูตูตูดจะดิ
แล้วคุณกินใครไม่กินคุณกินพี่กิตอีกแล้วอ่ะทำไมวะ
อร่อยอร่อย
พี่กิตไม่ได้เล่น
พี่กิตอร่อย
เอาละครับแล้วพี่ไม้จิ้มปางไปหนึ่งทีนะฮะแล้ว
พี่ไม้เป็นคน
จอมตะกละ
ไม่เชื่อ
ออกไปจากแมปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน่าจะยังเหลือฆาตกรอยู่นะทุกคนจะมีใครรอดหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปนะคะเราต้องเลือกก่อนแต่หนึ่งในนั้นแป้งคิดว่าทัชชี่เนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์นะคะเราจะไม่ตามเขาแป้งสงสัยอย่างหนึ่งคือจุ๊บแจงครับครั้งนี้จุ๊บแจงเนี่ยค่อนข้างเล่นเงียบเลยทีเดียวแล้วก็เขาเนี่ยเดินตามพี่ชาโม่ไปก่อนนะคะน่าจะไม่รู้ว่าสร้างความเชื่อใจหรือว่ายังไงแต่จุ๊บแจงเดินมาที่ประทับรอยนิ้วมือไม่เข้าไปใกล้พี่ชาโม่ดูต้นทางก่อนพวกศพนะคะออมากันตรงนี้อ่าออวนเวียนอยู่ที่พี่ชาโม่พี่ชาโม่กดไหมเหมือนพี่ชาโม่จะไม่กดนะ จะไม่กดหรือว่าฝั่งนู้นไม่กดอ่ะต้องไปดูเฮ้ยมีคนแก้แล้วอืมสุดยอดคนที่แก้อาจจะเป็นจุ๊บแจงนะคะผม งั้น แป้งว่านะคนที่ดูแหม่งๆเนี่ย พี่โม เฮ้ยหายไปแล้ว หายไปแล้วครับ ตอนนี้คนทั้งหมดน้องปรางพี่โซจุ๊บแจงรวมกันเป็นหมู่คณะเลยครับฆาตกรปิดตรงนี้เพื่อไม่ให้พวกเขาหนีออกไปนะใครจะทำ quest ตรงนี้จุ๊บแจงบอกทำเลยรีบทำ quest เลยโอเค กดไลค์ด้วยกดไลค์ แล้วก็ทัชชี่มารวมกับเพื่อนๆนะคะเมื่อกี้เห็นใครแวบๆตรงนี้ปะเห็นใครแวบๆตรงนี้ปะสีเขียวสีเขียวมีแวบๆแถวๆนี้พี่โมมาสแกนตัวเหรอไม่น่าใช่ฉันว่าพี่โมสแกนตัวปลอมๆหรือว่าเขาเป็น sniper มือปืนหรือเปล่าเฮ้ยแต่เขาดูสแกนนานเกินไป อาจจะเป็นการสแกนจริงๆก็ได้ถ้าอย่างนั้น หนึ่งในฆาตกรจะอยู่ในกลุ่มของพวกเขาอย่างนั้นเหรออุ้ยแป้งไม่รู้เลยนะว่าตอนนี้ใครเป็นฆาตกรนะ ศพพี่โซเพิ่งตายหมาดๆแสดงว่าพวกเขาอยู่แถวนี้ พวกเขาอยู่แถวนี้อุ้ยรวมกันเป็นกลุ่มก้อนรวมกันเป็นกลุ่มก้อนไอ้ปางไอ้ปางเดินลงมาน่าจะเข้าไปในห้องประชุมไหมถ้ารู้ว่าใครเป็นเขาต้องรีบเข้าไปในห้องประชุมด่วนจีเลยไปแล้วปางวิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไปครับจุ๊บแจงเดินผ่านมาพอดีทุกคนมาดูที่เอ่อ ตู้นี้ฮะว่าชีพจรของใครและเจอว่าชีพจรของพี่โซเขาหยุดเต้นไปแล้วนะคะปรางกำลังคิดในใจว่าจะกดได้ไหมแต่ปรางกดไปแล้วหนึ่งทีเหลือแค่ทัชชี่ที่กดได้เยี่ยม
พี่แจงทำแน่เลย
ฮะ
พี่แจงทำ
ฉันไม่ได้ทำเราวิ่งมาด้วยกันฮัลโหล
ไม่ไม่พี่แจงทำ
ไม่ฉันไม่ได้ทำ
พี่แจงทำ
เราอยู่ เราอยู่กันมาตั้งแต่ห้องไฟแล้วนะไอ้ปามี
ไม่
โอปป้าแท็กซี่มีสุ่มนีวีวีมีฉัน
แกเราเป็นคน
แล้วแกมาโบยฉันคืออะไรเราอยู่กันสามคน
แต่เราอยู่กับพี่โซมาตั้งนานแล้วนะ
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
แล้วพี่โซหายไปตั้งแต่ตอนไหนไงฉันไม่ได้ทำ
พี่โซหายไปตอนไฟดับแล้วฉันวิ่งมากับพี่ทัศน์สองคนใช่ไหมพี่ทัศน์
ไม่ใช่ค่ะเราวิ่งกันมาสามคนค่ะ
สองคน
สามจ้า
เราวิ่ง เราวิ่งกันสามครับแต่ว่าคนที่สามมาช้าสุด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมว่าสีนั่นก็คือสีขาวนั่นเอง
ฉันไม่ได้ทำไม่ฟังพี่ชาโมเป็นคนฆ่าทำไมแกโวยฉันน่ะ
เสียงร้องไห้ของจุ๊บแจงไม่เป็นผล
คืออะไรอ่ะ
พวกเขาทั้งสามหมดไปแล้ว
แต่เราอยู่กันสามคนนะหรือจริงๆพี่โม่
มั่วไงปามันมั่วทุกรอบแหละ
เอาละครับ
พี่โม่
จุ๊บแจงโดนหย่อนลงไปในลาวานะครับลาก่อน เกมจะจบไหมเกมจะจบไหมเพื่อน
โอ้
เย้เกมจบ
ได้แน่เลย
แล้วแล้วโอ้โหอะไรทัชชี่โอ้โหอะไร
อ๋อป่าป่าป่า
ทัชชี่โอ้โห
โอ้โหถูกแล้ว
บทบาทต่อไปในด่านใหม่นะคะวันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นลาวาแล้ว และแป้งได้เป็น sniper แล้ว
My aim is true.
ด่านกว้างๆนักแม่นปืนอย่างเราชนะแน่ <laughs> มาฮะ รอบนี้นะคะแป้งต้องบอกเลยว่าพวกเราจะใช้เทคนิคการยิงเขาเรียกว่าเป็นการยิงสวนกระแส มีใครอยู่ตรงไหนบ้างนะคะผมดูจากจังหวะแล้วแป้งว่าแป้งเดินไปอีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งของลาวาดีกว่านะน่าจะง่ายกว่าแล้วก็น่าจะโอเคกว่า โอเคแถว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 ที่คนไม่อยู่กันอะ เอ๊ะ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  ตรงนี้มีใครอยู่บ้างหวัดดีมีใครทำจรวดอยู่ไหมเอ้ยพี่โมอย่านะ อย่านะพี่โมอย่าแกล้งหนูอย่าทำหนูขอร้องอุ้ยจุ๊บใจอุ้ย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 เกือบไปแล้วเชียวเกือบไปแล้วเชียวพี่โมเดินตามจุ๊บแจงไปนะฮะ แป้งขอโอ้ my god ไฟมันปิดไฟมันปิดไฟมันดับน่ากลัว น่ากลัวมากเลย อุ้ยเราต้องรีบเดินไปหาพวกเขาก่อน จังหวะนี้เดินเข้าไปแก้ไฟครับ ทุกคนอยู่ด้วยกันหมดเลยแต่แป้งไม่กล้าเข้าไปรวมอยู่ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนแบบพรึบตายขึ้นมาโหซวยซวย เดินลงมาด้านล่างดีกว่าพี่กิตไปที่ห้องกล้องวงจรปิดนะคะ จะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียวนะเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง เอาถ้าเกิดว่ามันเจอคนที่เห็นว่าเรากำลังยืนนิ่งๆยิงอยู่เนี่ยคือแบบซวยอะ หนึ่งสองสาม เฮ้ยผมสุดเด้อ สวยแล้ว สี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 ส้มสีส้มตายสีส้มตายสีส้มตายทุกคนสีส้มตาย อุ้ยอุ้ย ตอนนี้เราต้องไปซ่อมไฟนะครับเราต้องไปซ่อมไฟนะเราต้องปิดปากพี่ป๊อปไว้ก่อนพี่โซปิดปากพี่ป๊อปที โอเคเยี่ยม ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ จังหวะนี้ไม่ปล่อยให้ใครรอดเหลือไปอย่างแน่นอนเราต้องไปทำ quest แถวแถวเอ่อ อู้ อุ้ย
โอ้โหคุณอมได้แบบว่า
ใครอมโอ้โห
อะไรขนาดนั้นน่ะ
พระเจ้าช่วย
โอ้โห
ไม่นะอย่าบอกนะว่านี่เราเป็นคนดีที่อยู่ในฝูงของพวกคนชั่วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้แป้งก็อยู่กับป๊อปไม่ใช่เหรอในห้อง แอดมินอ่ะ
หนูไม่ได้อยู่กับพี่ป๊อปค่ะเพราะว่าหนูกลัวพี่ป๊อปหนูก็เลยเดินลงมา
แต่พี่แป้งอยู่กับไอ้ปางก่อนหน้านี้ด้วยนะ
มาเปิดไฟ
พี่ไม่ได้อยู่กับปางเลยจริงๆอันนี้อันนี้สาบานยังไม่เจอปางเลย
ตอนมันเกิดเหตุตอนมันเกิดเหตุ
อยู่ขวาบนน่ะ
sniper อ่ะ
คือต้องบอกว่าตอนที่อยู่เหตุ sniper หนูอยู่ตรงลาวาค่ะ
อ่าใช่แล้วแป้งเดินเข้ามาแล้วก็ไปส่องส่องชีพจรคนถูก
ใช่หนูส่องชีพจรคนเสร็จปุ๊บหนูเดินลงมาแล้วก็แล้วก็ไปทางห้องเอ่อเติมน้ำค่ะ
แต่นั่นแหละหลังจากนั้นนะป๊อป
หนูเดินออกไปแล้ว
ป๊อปมาทันทีเลยหลังจากแป้งส่อง
ไม่แล้วประเด็นคือพี่ป๊อปตายตรงไหนหนูยังไม่รู้เลย
นี่ก็ไม่รู้
งั้นเจอศพพี่ไม้อยู่ขวาบน แต่คิดว่าคนอื่นๆเนี่ยน่าจะโดนมวบไปละ
ผมอยู่เอ่อซ้ายมือ
แต่ถ้ามวบนี่เราต้องหาคนมวบให้เจอ ไม่งั้นเราจะโดนมวบกันหมด
ไม่ฆาตกรด้วยเราต้องหาฆาตกรด้วย
รถไฟปิดบ่อยมาก
ไม่รู้ว่าเอาไงเอาไง
ผมเชื่อเซนส์ผมผมว่าไอ้ตัวเหลืองเนี่ยแหละ
ผมไม่ได้เป็นผมชัวร์
มันหิวจนตัวเหลือง
ไม่แล้วประเด็นคือผมผมตายเหรอ เฮ้ย
ผมกด skip ไม่ทัน
แล้วคนอื่นไม่กด skip ถ้าไม่แน่ใจ
เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหคุณหูเบากันมาก เอาสวยเลยได้ฆ่าแค่คนเดียวพี่โซฝากด้วยนะไม่รู้ว่าใครนะคะเป็นคนอมแต่ว่าอาจจะเป็นพี่กิตก็ได้นะเพราะว่าพี่กิตเดี๋ยวเดินดุ่ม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 ไม่รอใครเลยเราติดตามชมนะคะผมพี่กิตมาดูที่เอ่อตัวการเต้นของหัวใจนะคะแล้วเขาก็เหมือนจะเออทำคงทำ quest แต่แป้งว่าจริงๆเขาไม่น่ามี quest หรอกมาอะไรจะทำ quest ได้เร็วขนาดนั้น ไปแล้วครับ มีการเปิดอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ส่งสัญญาณทุกคนเดินไปทำอุปกรณ์ส่งสัญญาณแต่วิศวกรน่าจะเป็นคนแก้แก้ทางได้พี่โซเดินออกมาฮะเดินออกมาแถวแถวเออตรงห้องที่เป็นห้องจรวดนะคะเพื่อตามหาว่าใครจะอยู่แถวแถวนี้บ้างรู้สึกว่าพวกเขาไม่อยู่เลยแล้วเอ้ยพี่กิตอยู่ตรงนี้พี่กิตจะเป็นคนอมหรือว่าพี่โซจะเป็น อ้าวพี่กิตเป็นคนอม ช่วยเร็วช่วยเร็วตอนนี้ฆาตกรทั้งหมดสองคนโดนกินไปหมดแล้วโอ้โห รอบนี้ต้องให้เขาจริงๆครับผมเขาใช้โอกาสของฆาตกรทั้งสองนะคะคอยยิงให้เขาถึงสองตัวด้วยกันและเขาก็อมไปอีกสองตัวนะคะตอนนี้เท่ากับสี่คนอยู่ในท้องของเขา เฮ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วดูจากขนาดตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเขากำลังเดินไปครับ เดินไปเดินไปเดินไปหาคนที่กำลังจะกินอีกหนึ่งคนพี่กิตไล่หาเลย มีใครอยู่บ้างอ่ะในมุมมองนี้ฉันบอกเลยว่านี่คือวิญญาณที่โดนกินไปแล้ว <laughs> พี่กิตพยายามตามหานะฮะที่ เอ่อกล้องวิชีพจรครับและเจอจุ๊บแจงไปเฮ้ยจุ๊บแจงบอกเอ้ยพี่กิตเหรอพี่กิตพี่กิตทำไมเขาอยู่คนเดียวอะแล้วคนอื่นหายไปไหนหมดทุกคนหายไปไหนหมดหรือว่าจริงๆแล้วพี่กิตอาจจะเป็นคนที่โดนมวบพี่กิตเดินเข้าไปใกล้ๆจุ๊บแจงแล้วมวบเข้าไปและ จบ
ฮาดา
ไอ้ลาไอ้
เอ็ม วี พี สุด
ไอตัวน่ากลัว
เขากินฆาตกรทั้งสองคนเข้าไปและหนูโดนโหวตออกครับบ้าที่สุด
เออทำไมไม่ใช่โดนโหวตออก
คือหนูเป็น sniper ที่ยิงได้แค่เม็ดเดียวแล้วหนูก็โดนอมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยสามตาแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่อม พี่ไม่ได้อมไป
แต่จะบอกว่าหนูอะกำลังจะปกป้องพี่กิตแบบเฮ้ยพี่กิตอาจจะโดนยิงก็ได้กำลังจะปกป้องเลยเดี๋ยวเป็นซามูไรให้พี่กิตหมวก
คนดี number one นี่อยู่ตรงนี้แล้ว มาสวมบทบาทกันค่ะทุกคน ตานี้จะได้เป็นซามูไร ครั้งนี้ไม่พลาดแน่ เย้ เราจะคอยปกป้องคนในยานนี้เองนะคะทุกคน ซึ่งแป้งเนี่ยจะมีดาบอันนี้คอยปัดป่องใช่ไหมปัดป่องปัดป้องจุ๊บถ้าเกิดว่ามีลูกศรตรงหัวของเราเมื่อไหร่ ทุกคนจะได้รับการปกป้องอย่างแน่นอน <laughs> อันดับแรก ฉันขออนุญาตเติมน้ำมันก่อน ไหนๆเราก็เป็นคนดี เฮ้ย เติมด้วยกันเหรอ โอ้ ให้ตายเถอะตอนนี้มีคน มีคนโดน เฮ้ย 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 ใครอะ เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้เรากดพอดีแต่ว่าเหมือนว่าอีกคนนึงจะไม่โดน
ทำไมพี่ปอมมีพิรุธจังอะ
ลั่นไกเร็วไป
อยู่ตรงหน้าพี่เลยพี่คงเอา sniper จ่อหน้าเขามั้ง
หรือว่าพี่ป๊อปจะเอา sniper จ่อหน้า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คือทุกคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอ่ะวิ่งกันหมดนะแสดงว่าคนที่เป็น sniper อ่ะมันต้องยืนตรงมุมหลืบอะไรสักอย่างนึง
sniper อยู่ทางที่ไอ้แตะขวามืออ่ะ น่าจะอยู่ตรงนั้นเพราะผมกำลังวิ่งไปใกล้ถึงแล้ว
แต่ดูเห็นคนวิ่งกันเป็นฝูงเลยนะ
แล้วแล้วทำไมตายตรงไหน
ทางผมก่อนคือผมกำลังเช็ดจรวดอยู่กับพี่ไม้
เช็ดจรวดอะไรอ่ะมันมันเป็นมันเป็นการเป็น quest quest ใหม่เหรอ
เออเป็นมันมันเป็น quest ขัดจรวดไงแล้วพอดีพี่ไม้อ่ะก็ตายตรงนั้นพอดีแล้วผมมาตกใจแบบเฮ้ยผมเห็นเลือดครั้งแรกอะผมไม่เคยฆ่าใครมาก่อนอ่ะผมไม่เคยฆ่าใครมาก่อนอ่ะ ผมก็เลย
โอ้โหพี่
โดดเลย
พี่ป๊อปเขาไม่เคยฆ่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ยสรุปฆ่าหรือไม่ฆ่า
พี่ไม้ตายเพราะพี่ป๊อปขัดจรวดเงี้ยเหรอ
เออผมแบบ
เจนเจนไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เจนต้องเอาเขาออกอ่ะคนเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่
จากจาก
เดี๋ยวดิ
ผมว่า
เขาดูโกหกอ่ะเขาไม่เคย
ผมก็ว่าโสดเด้ออ่ะผมว่าโสดเด้อเป็น
โอ้โหเฮ้ยคุณไม่รู้จัก TikToker เขาแค่เป็น content
เขาบอกว่าเขาไม่
ไม่ไม่ใช่อ่ะไม่ไม่น่าใช่นะ content
โอ้โห
content เอาไปเอาไปห้ากะโหลก content
หนึ่งนะไอชีวิตพวกคุณไม่ ชีวิตพวกคุณไม่เคยตลกหรอ
ไม่อ่ะพวกคุณโสดเด้อ
พอพี่ตายพอพี่ตายพวกตลกเลย
พี่เบคอน
ฉันจะบอกว่าพี่ป๊อปเมื่อกี้น่าจะมือลั่นนะคะน่าจะมือลั่นไปยิงใครสักคนหนึ่งจนทำให้ตัวเองนี่เอ่อตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะแต่ตอนนี้ เรากำลังรอ skill ของเรา cooldown อยู่นะจ๊ะ เอาล่ะคนที่แป้งคิดว่านะน่าจะเป็นคนดีคือพี่กิตนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เขามาเติมน้ำมันอยู่กับเราแล้วก็เขาดูมีทีท่าไม่กลัวแป้งเลยนะ เฮ้ยไอ้ปางเราเจอจุ๊บแจงทางด้านบนนะคะเดินไปน่าจะไปทำ quest แถวๆซีกฝั่งซ้ายแต่ว่า มันแปลกตรงอะไรรู้ปะ ฝั่งเนี้ยอาจมีศพโอ้ยหลงเหลืออยู่หรือเปล่า รีบเติมน้ำมันก่อน เยี่ยมฮะ เอาละ มีคนอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดด้วยนะ คนนั้นคือจุ๊บแจงและพี่โซ ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันอย่าเอ้ยยังมีความสุขกันไว้ก่อนเลยกันไว้ก่อนเลยจะฆ่าหรือเปล่า จะฆ่าหรือเปล่า วาย sniper ยังอยู่ วาย เฮ้ยเดินเดินเดินตามไปเดินตามไปเดินตามไป เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ตาตา ตาฉันฝาดหรือว่าอะไรเนี่ย ขออนุญาตเรียกประชุมนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนตามหาก่อนดีกว่าแต่แป้งมีเบาะแสแล้วเพราะว่าเมื่อกี้แป้งเห็นสีม่วงสีม่วงมุดเหรอ ทุกคน
เมื่อกี้ฮะ
สีม่วงมุดท่อ
เฮ้ยบ้าผมมุดท่อไม่ได้ผมเป็นคนธรรมดา
หรือว่าฉันตาฝาด
ห้องนั้น
หรือว่าพี่แป้งเป็น
แล้ว
ไม่ฉันเป็นคนดีและฉันเป็นคนที่ดีมาก มากมาก
ผมผมเข้าไปหา sniper ในห้องเติมน้ำมันเพราะว่าลูกศรมันชี้เข้าไปในห้องเติมน้ำมัน
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นฉันอาจจะมองไม่ชัดเจนเพราะว่ามันค่อนข้างมืด
แจงขออนุญาตแอบสงสัยนิดนึงนะคือเมื่อกี้แจงอยู่ซ้ายใช่ป่ะแล้วก็มีปามีพี่โซอยู่ตอนที่มีการยิงเกิดขึ้นซึ่งวิถีกระสุนนะมันมันจะทางด้านขวามือแจงกับปางก็เลยวิ่งมาขวา แต่ว่าเจอพี่แป้งวิ่งสวนทางมาแต่ว่า
ไม่ครับ
ไม่ใช่แป้งไม่ใช่แป้ง
ไม่ใช่ฉันอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวฉันนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปเติมน้ำมันตรงเอ่อที่แปะมือด้านซ้ายและลงมาพอลงมาปุ๊บเนี่ยแป้งเห็นเอ่อพิกัดกระสุนเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวาก็เลยเดินมาเสร็จ กำลังเลงอยู่ว่าใครคือคนร้ายและเห็นพี่กิตเนี่ยมาจากความมืดในห้องน้ำมันเติมห้องที่เป็นกึ่งกลางเลยก็เลยบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ขอข้ามก่อน
เจอศพไม่ได้พูดเลยเจอศพทันทีที่ตรงห้องแอดมิน
อ้าวเห็นไหมศพมันอยู่ห้องแอดมินแล้วจะจะไปฆ่าได้ยังไงฉันอยู่ซ้ายสุด
ไม่ลงลงมาจากห้องแอดมินห้องนึงอ่ะ
เฮ้ย
ห้อง control
มั่ว ไอ้มั่วซั่ว sniper ยังอยู่ทุกคน sniper ยังอยู่ ใครเป็น sniper เนี่ย โอ้ยดาบไปฉันไปมือสั่นไปหมดแล้วเราจะเกาะกลุ่มไปด้วยกันถ้าพี่กิตบอกว่าพี่กิตคือคนบริสุทธิ์ฉันจะอยู่กับพี่กิตตลอดกาล พี่กิตหนูปกป้องพี่กิตเอง ถ้ามีเป้าที่อยู่บนหัวฉันจะปกป้องนาย ฉันเชื่อ อยู่ด้วยกัน โอเคอย่ากินอย่ามั่วพี่กิตพี่ต่อ เฮ้ย สวยแล้วทุกคน สวยแล้วเฮ้ยกันไว้ กันไว ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แสดงว่ามีใครสักคนหนึ่งพยายามเล็งจากห้องด้านล่าง และแป้งจะไปดู <laughs> ไม่มีใครหลบเลี่ยงสายตาฉันไปได้หรอกเมื่อกี้คนที่เราเห็นคือสีเขียวนะ สีออกเขียวๆหน่อยที่เดินทะลุออกมาและแป้งเชื่อว่าคนคนนั้นอาจเป็นฆาตกรครับขอไปดูพิกัดของเอ่อ การเต้นของหัวใจนิดนึงชีพจรว่ามีใครตายไปแล้วบ้าง อ่า เพื่อนสีฉันตาย พี่กิตตายไปแล้ว พี่กิตตายตรงไหนก็ไม่รู้ ไปดูก่อน โอ้ยตอนนี้ quest แทบจะไม่ได้ทำแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า ทุกคนมันแบบน่ากลัวมากเอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ตอนไฟดับทำไมแป้งวิ่งออกมาจากห้องไฟ
โอเคสิ่งที่ฉันบอกว่าวิ่งออกมาจากห้องไฟคือ เอางี้นะทุกคนไล่ไทำลายนะแป้งอยู่ในห้อง ฟังก่อนแป้งอยู่ในห้องไฟแต่ว่า มันมีหัวฉันอะมีเป้ากระสุนและฉันอะ ป้องกัน
มีเป้ากระสุนหรือว่าพี่
ฉันเป็นฉันเป็นซามูไร ฉันเป็นซามูไรและฉันป้องกันตัวเองพอเสร็จปุ๊บฉันก็เลยวิ่งวนลงมาดูว่าใครอยู่ห้องล่างเพราะว่าพอฉันขยับหลังมานิดนึงเนี่ยเป้ามันหายแสดงว่าพิกัดมันไม่ถึง
แต่แจงอะเจอศพพี่กิต
และฉันเห็นคนคนหนึ่งคือพี่ชาโม
ก็ผมวิ่งไปซ่อมไฟ
แต่แจงอะเจอศพพี่กิตเอออยู่ตรงกลางข้างล่างลงมานิดนึงหน้าประตู
กับผมเลย แต่มันอาจจะเกิดหลังจากที่แป้งวิ่งไปปาดเขาก็ได้
ฉันขอเชื่อมั่นในดวงของตัวเองฉันว่าสีเขียวแน่นอนเพราะฉันเห็นเขาอยู่ด้านบนจริงๆ
ผม
หนูไม่เจอใครเลย
แก้ไฟอย่ามามั่วคุณนั่นแหละนะ
ถ้าเกิดว่าพี่โมออกไปแล้วมันยังมีคนที่ ยิง sniper อยู่ฉันบอกเลยว่า
คุณเป็นจอมเขมือบ
โอเคพี่โมไม่ใช่
อ้าว
ที่คุณแย่มากนะ
ไม่แต่จริงๆพี่โมดูมีพิรุธจริงๆ เรากำจัด sniper ไปได้แล้วทุกคนแป้งเชื่อมั่นจริงๆว่าพี่โมเป็นแน่ อ้าว เฮ้ย เป็นเป็น engineer ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย ยังไง ทุกคน พี่พี่ชมเป็น engineer ใช่ไหม เอ้ย ฉันกันไว้ก่อนเลย รู้สึกไม่โอเค ไม่ไม่ไม่รู้สึกแปลกๆตอนนี้พวกเขาแยกเราจากกันแล้วครับ จุ๊บแจงไล่ตามแป้งมานะฮะ แป้งไม่น่าใช้เลยมี cooldown อยู่แล้วใครที่ดูกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ ใครที่ดูกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ไม่รู้จุ๊บแจงวิ่งตามแป้งอ่ะไม่ยอมไปขึ้นตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย มีคนอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดหนึ่งคน ห้องกล้องวงจรปิดหนึ่งคนคือใคร ฮะ ไม่มีเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมแสงกล้องวงจรปิดมันมันมันเกิดขึ้นมาฮึบฮึบเรียบร้อยฮะอืมโอเคปัง
หนูว่าพี่โซทำอ่ะ
พี่
เพราะว่า
พี่จะทำได้ไง
มาทีหลังอ่ะ
ไม่ไม่พี่ว่าหนูเป็นฆาตกรล้านเปอร์เซ็นต์
หนูมาทีหลังอ่ะหนูวิ่งไปตรงเสาตรงนั้นอ่ะ
ปางวิ่งเสาตรงไหน
เสาขวา
แล้วพี่โซได้กระโดดมุดท่อ
อ้าวก็พี่เป็นคนซ่อมท่อไงจ๊ะ
จริงๆนะก็หนูไป
ไม่แล้วประเด็นคือพี่โซกระโดดมุดท่อแล้วตอนนี้ปางเป็นเหยื่อคนหนึ่งแล้วแป้งไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร Oh my god ๆเอ้ยยังไงดี
จริง คือหนูสับสนนะหนูหนูไปไม่ถูกอ่ะหนูหนูงงมากว่าคือหนูเห็นเขาโดดดึกดักดึกดักแล้วหนูต้องทำไงต่อหนูต้องกดโหวตไหมหรืออะไร
ยังไงดีตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่แป้งเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
ใช่แป้งต้องเลือกพี่บอกว่าพี่เป็นคนซ่อมท่อเท่านั้นเองแต่พี่ใช้ skill ไปหมดแล้วสองที
เอ้ยแล้วพี่โซจะมุดท่อเพื่อมันทำให้การตัดสินใจมันยากขึ้น
มุดโชไง
โอ้ยเอาใครดีวะเนี่ย
พี่โซพี่โซเลิกโกหกเถอะ
พี่โซหนูขอโทษ
เรียบร้อยลาก่อนโซเดอร์
หนูไม่รู้
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะเราชนะแล้วไม่เจเราชนะแล้วไม่เจ
ฮะฮะไอ้ปา ไอ้ปา
ยาง
แต่ว่าเดินกันมาตั้งนานแต่ไม่เชื่อคนที่อยู่ด้วยกันว่ะงงอ่ะ
งงจัง
อยู่อยู่อยู่กันมาตั้งนาน
เห็นไหมแป้งไม่เชื่อพี่ถ้าพี่จะฆ่า
ไม่คือพี่โซอาจจะแบบทำเป็นเหมือนแบบให้ดูไงให้ดู
ฆาตกรจริงพี่จะมุดท่อกลับมาที่เดิมทำไมพี่ก็มุดไปที่อื่น
จะบอกว่าคลิปนี้คือจบไม่สวยนะเนี่ยคือแบบ
ปั่นประสาทไงพี่โซกำลังปั่นประสาทอยู่
พี่มั่ว
คือถ้าฆาตกรมันมันโดดท่อมันต้องมี cooldown ไม่ใช่หรอ
My aim is true.
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองวัยรุ่นเอาละครับโล sniper ของเราสามารถซุ่มยิงได้นะคะตอนนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อหกวิเท่านั้นเองเอาล่ะเราวิ่งไปทำอะไรสักอย่างก่อนดีกว่านะทำอะไรดีนะ